สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผมสู้ทรัพย์รุ่งโรจน์นะครับเมย์จะมาอัปเดตงานของเขานะครับนั่นจะเป็นเฮดเทเลอร์นะครับเทเลอร์ ล้อคู่นะครับตัวนี้นี่เทเลอร์6ล้อเป็นเพราะ6ล้อนะครับ เป็นเทเลอร์ขนาดเล็กนะครับสำหรับลูกค้าท่านใด บ่อยากใส่อ้อยหลายนะครับ ให้เต็มไว้นะครับ ตัวนี้ สำหรับครอบครัวนะครับครอบครัวก็มี4 3 4คนนะครับ ตัวนี้ นี่จะเป็นเทรลเลอร์ล้อคู่นะครับ ขนาดคันซีนะครับเหล็กรางน้ำนะครับ เหล็กรางน้ำ4นิ้วนะครับ ทับหลัง3นิ้วนะครับ อันนี้ ช่างใหญ่กำลัง เชื่อมนะครับ เชื่อมประกอบให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับร้อยเชื่อมร้อยอย่างนะครับ มาตรฐานนะครับนี่ ร้อยเชื่อมนี้ยังไม่ได้เสียนะครับร้อยเชื่อมนะครับ นี่ สังเชื่อมไล่เชื่อมให้หมดทุกจุดนะครับ ว่าตะเลกจอดกันนะครับนี่ พวกคอพวกอย่างนะครับ นี่เชื่อมมาความแข็งแรงนะครับ ครับเสริมดามความแข็งแรงอีกเช่นเคยนะครับ ตัวนี้ ทางร้านเฮ็ดไว้อยู่ขนาดนะครับ กว้างอยู่1.90 เมตรนะครับ ยาวอยู่3 เมตรนะครับมาที่เฮ็ดมีข้อครอบนะครับคอกสูงเมตรหนึ่งนะครับ สเปคสำหรับรถ36แรง50แรงนะครับสำหรับคนที่ไม่อยาก ใส่ไว้หลายบันไดนะครับใส่ไว้ก้อนเดียวนะครับ นี่กะ ผมเฮ็ดไว้สองตัวนะครับ ไว้รองรับหนาอ้อยนี่นะครับ เพื่อให้ลูกค้าท่านใดได้เงินหมื่นเงินหยังนะครับ เอามาวางดาวก็ได้ให้กันนะครับ แล้วก็อ้อยแล้วค่อยเอามาให้อีกนะครับ นี่นะครับกับกำลังประกอบนะครับสองตัวพร้อมกันเลยนะครับ ต้องเฮ็ดคนละตำแหน่งนะครับว่าสั้นที่เสียบตานะครับ นี่ <laughs> นี่นะครับอีกตัวนี้กับผมประกอบไปแล้วนะครับเหลือแต่ ช่างเขา เชื่อมนะครับ นี่ก็ เสริมดามความแข็งแรงอีกที่เก่านะครับ นี่ขนาดเท่ากันเลยนะครับจะเฮ็ดสองตัวพร้อมกันเลยนะครับ แล้วก็ตัวที่เฮ็ดเสร็จแล้วนะครับเฮ็ดเสร็จแล้วจะมีนี่นะครับ อันนี้จะเป็นขนาดนะครับคันซีหนาซีนะครับ ทับหลังหนา3นะครับ กว้างอยู่1.90 เมตรนะครับ ยาว3 เมตร 70สูงเมตรหนึ่งนะครับคันนี้ก็รุ่นบรรทุกอยู่8 ตันนะครับ ตัวนี้ นี่รุ่นบรรทุก8 ตันนะครับ นี่จะเป็นประมาณนี้นะครับ สีไหมสี แดงนะครับ แดงเหลืองน้ำเงินนะครับ สวยๆเลยนะครับคันนี้ นี่ก็ยังไม่มีเจ้าของนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจเอาไปบรรทุกอ้อยนะครับก็สามารถโทรมาสั่งจองได้นะครับ อันนี้ราคาก็อยู่68,000 บาทนะครับ ตัวนี้ นี่เสริมดามเช่นเคยนะครับนี่นะครับ นี่ก็พร้อมส่งเลยนะครับ สองตัวนั้นนะครับ ราคาถ้าเฮ็ดเสร็จแล้วนะครับ ราคาอยู่62,000 บาทนะครับ นี่นะครับกำลังเฮ็ดอยู่นะครับ โอ้แดดแห้งนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ นี่เห็นทั้ง ลูกค้าว่าโอ้ยขายแต่เครื่องผูกอ้อยบ่ว่าสันว่าเอ้ามื่อนี้ก็มาอัปเดตเทรลเลอร์นะครับก็เฮ็ดได้ตลอดนะครับ นี่นะครับมันอีกตัวนะครับ โอเคครับสำหรับลูกค้าในสนใจนะครับก็สามารถแวะมาเบิ่งสินค้าได้นะครับ ที่ร้านทรัพย์รุ่งโรจน์นะครับ ตั้งอยู่ที่บ้านหนองแวงนะครับตำบลหนองแวงอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับเบอร์โทรติดต่อ 084-2463645 นะครับ อีกเบอร์กับ 088-3586228 นะครับร้านทรัพย์รุ่งโรจน์ยินดีให้บริการครับ ครับร้านทรัพย์รุ่งโรจน์นะครับจะมีบริการจัดส่งฮอดบ้านนะครับ เก็บเงินปลายทางได้อีกเช่นเคยนะครับ และก็มีบริการทั้งเงินสดและก็เงินผ่อนนะครับ เงินผ่อนกะผ่อนในเขตใกล้เคียงจังหวัดชัยภูมินะครับว่าจะมีเขตติดต่อนะครับ หรือบ่ไกลกันหลายกันจังไดลูกค้าลองโทรสอบถามมังกรนะครับ ว่าโอ้ ขอยอยู่จังหวัดนั่นจังหวัดนี้นะครับ สามารถผ่อนได้บ่นะครับ ทางร้านก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ผมโอเคครับ